สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว S.H.Figuarts Kamen Rider Calibur Jaaku Dragon นะครับ ซึ่งเป็นสินค้า Limited p ไดที่ต้องมีกล่องน้ำตาล วางจำหน่ายเมื่อเดือน 5 ปี 2021 ในราคา 7,150 เยนครับ ส่วนของหน้ากล่องจะเป็นกล่องทึบหมดนะครับ ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังเป็นฉากแอคชั่น แล้วก็อีกด้านข้างหนึ่งนะครับ สำหรับตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวนั้นสามารถเลือกดูได้ที่ playlist นะครับ และถ้าใครชอบสไตล์การผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูกัน ภายในกล่องจะมีคู่มือให้มานะครับ ส่วนของถาดใส่ฟิกเกอร์นะครับผมจะบรรจุตัวคาลิเบอร์จากูดราก้อนไว้นะครับ แล้วก็อังโกคุเคนคุรายามิ1เล่มนะครับ มือเปลี่ยนอีกข้างละ 3 แบบนะครับผมแล้วก็ตัวที่สำหรับเสียบดาบข้างเข็มขัดตรงส่วนนี้นะครับผมแล้วก็ Wonder Ride Book อีก1เล่มนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะกันครับ อังโกคุเคนคุรายามินะครับผมการลงสีจะเป็นโทนสีม่วงแบบเมทัลลิกนะครับ ตรงส่วนที่ออกสีดำตรงส่วนนี้จะเป็นสีแนวกึ่ง gunmetal นะครับ มีความเงาพอสมควรครับ ตัดด้วยสีแดงตรงนี้นะครับ ใบดาบก็จะเป็นสีทองนะครับผม ส่วนตรงกลางตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสีเคลียร์ใสแบบสีม่วงนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ มือที่ให้มานะครับ นี่นะครับเป็นแบบมือกำหมัดนะครับ แล้วก็กางออกมา 2 นิ้วนะครับผมก็สำหรับถืออังโกคุเคนคุรายามินะครับ สำหรับ Wonder Ride Book Jaaku Dragon ที่ให้มาแบบปิดนะครับ จะไม่มีการลงสีนะครับ แต่ว่ามีรายละเอียดเป็นลวดลายต่างๆ เข้ามาแทนนะครับ ที่เสียบดาบด้านข้างเข็มขัดตรงผม จะมีขนาดที่ตรงนี้จะมีความกว้างกว่าตรงที่ติดมากับตัวคาลิเบอร์ ส่วนสูงสำหรับ Kamen Rider Calibur Jaaku Dragon นะครับ ตามที่เว็บทามาชิได้ระบุไว้จะอยู่ที่ประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับสำหรับการลงสีตัวคาลิเบอร์นี้นะครับ ตรงใบดาบตรงส่วนนี้จะเป็นสีทองแบบเมทัลลิกนะครับ รวมถึงลวดลายต่างๆ ทั่วรอบตัวนะครับ จะเป็นทองเมทัลลิกนะครับ อีกทั้งตรงส่วนนี้ตรงส่วนเกราะตรงด้านหน้าลูกตานี้นะครับผมจะเป็นสีเงินเมทัลลิกรวมถึงเกราะส่วนอกต่างๆ ตามไหล่ด้วยนะครับผมจะเป็นแบบเงินเมทัลลิกนะครับ แล้วก็สีม่วง สีม่วงจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ มีทั้งม่วงเมทัลลิกโดยจะอยู่ส่วนของด้านหน้านะครับผมนี่นะครับม่วงเมทัลลิก แล้วก็ด้านหลังตั้งแต่ช่วงเอวลงมาก็จะเป็นแบบม่วงปกตินะครับผมยกเว้นแค่ตรงนี้ก็จะเป็นม่วงแบบเมทัลลิกนะ รายละเอียดของจาเคนคาลิเบอร์ไดรเวอร์นะครับผมจะเป็นสีดำแล้วก็ตัว Wonder Ride Book Jaaku Dragon สามารถถอดออกมาได้นะครับ นี่นะครับ จะไม่ได้ติดสติกเกอร์มานะครับ ปกนอกนะครับ โดยที่ตรงสายเข็มขัดตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสีม่วงแบบเมทัลลิกนะครับผม ใต้ฝ่าเท้าก็จะมีลวดลายด้วยนะครับ ด้านหลัง ส่วนของผ้าคลุมตรงส่วนนี้นะครับ จะมีความอ่อนตัวอยู่พอสมควรเลยนะครับ อีกทั้งตรงส่วนที่เป็นสีดำตามส่วนต่างๆ ก็ยังมีการใส่รายละเอียด แล้วก็พวกรอยยับ texture เข้ามาเพิ่มเติมสำหรับจุดขยับนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงส่วนหัวครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นบอลจอยสามารถหมุนอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ก้มได้ประมาณนี้ สมมติถ้าเราอยากก้มมากขึ้นก็ต้องใช้ตรงคอเข้ามาเพิ่มด้วยก็จะได้มากขึ้นนะครับ เวลาเงยนะครับ ไปทางด้านข้างได้ด้วย โดยรวมสำหรับตรงคอนะครับ ช่วงหน้าอกนะครับ สามารถหมุนอย่างนี้ได้ ช่วงหน้าท้องจะก้มได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่ามันจะขูดจนทำให้สีลอกได้นะครับ แล้วเงยนะครับ ไปทางด้านข้างได้ แล้วก็สามารถหมุนไปมาได้ด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบอลจอยนะครับ โยกได้แบบนี้ ส่วนของเกราะหัวไหล่ตรงแขนข้างนี้นะครับผม สามารถดึงลงมาได้ประมาณนี้ กางออกได้แบบนี้นะครับ อีกทั้งยังสามารถหมุนไปมาอย่างนี้ได้ด้วย ตรงส่วนหัวไหล่สามารถดึงออกมาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วกางมาทางด้านข้างได้ แล้วก็สามารถหมุนได้อย่างนี้เลยนะครับ ช่วงต้นแขนครับ สามารถหมุนอย่างนี้ได้ ข้อศอกงอได้แบบนี้ ตรงมือหมุนได้ครับ แล้วก็สามารถขยับไปมาได้ แต่ว่าเราจะต้องสังเกตรอยประกบตรงข้อต่อตรงส่วนนี้ด้วย สำหรับเกราะอีกข้างหนึ่งนะครับ ที่เป็นหัวจากุดราก้อนนะครับผม สามารถดันขึ้นได้ประมาณนี้ แล้วก็สามารถหมุนได้นิดนึงนะครับ นี่ ตรงส่วนหัวไหล่ก็สามารถดึงออกมาได้ประมาณนี้ กางมาทางด้านข้างได้ประมาณนี้ แล้วก็สามารถดันมาด้านหน้าได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าเราจะต้องสังเกตตรงส่วนนี้ด้วยครับ ตรงตัวเกาะนะครับ เราไปทางด้านหลัง ข้อศอกครับ ยกได้ มือตรงส่วนนี้ก็หมุนได้ แล้วก็สามารถขยับขึ้นลงได้ แต่ว่าเราจะต้องสังเกตรอยประกบของข้อต่อด้วย ต้นขาสามารถดึงลงมาได้ก่อนนะครับ แล้วก็ก้าวมาข้างหน้าครับ แล้วก็ไปทางด้านหลัง ไปทางด้านข้าง อีกทั้งตรงส่วนต้นขาส่วนนี้หมุนได้นะครับ ต่อมาครับตรงเข่างอได้แบบนี้ ตรงเท้าหมุนได้ แต่ว่าอาจจะจำกัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงเกราะตรงส่วนนี้นะครับผมทำให้หมุนได้ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็สามารถดันเข้าข้างในได้ ดันขึ้นได้ไม่เยอะครับ กดลงได้สุดแค่นี้ แล้วก็ส่วนของปลายหัวรองเท้า จะดันขึ้นได้แบบนี้นะครับ สำหรับขาข้างขวานะครับ ที่ติดกับชายกระโปรงตรงส่วนนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ค่อยๆกางออกมานะครับผมเพื่อจะให้ตัวนี้มันสามารถยืดหยุ่นได้เท่าที่มันสามารถทำได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนมือนะครับ ขั้นตอนแรกเราดึงมืออันเก่าออกนะครับ แล้วก็ต่อมาคือการดึงเกาะตรงส่วนหลังฝ่ามือตรงส่วนนี้นะครับ เลือกไปใส่มือที่เราเลือกไว้นะครับผม มาใส่แทนที่เดิมนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ โดยมือที่ผมเลือกมาสำหรับใช้สำหรับถืออันโกคุเคนคุรายามินั่นเองนะครับผม ก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนที่เหน็บดาบด้านข้างตรงส่วนนี้นะครับ เราจะต้องดึงอันเก่าออกมาก่อนนะครับ โดยที่เดือยตรงฝั่งนี้เนี่ย จะค่อนข้างแน่นนะครับผม เวลาเราใส่หรือถอดออกจะต้องค่อนข้างระวังนิดนึงนะครับ เพื่อ ถนอมเดือยให้มันไม่หักนะครับผม แล้วก็ใส่ตัวอันโกคุเคนคุรายามินี่เข้าไปแทนที่ มันจะมีล็อกของมันพอดีนะครับ สามารถใส่ได้ โดยสรุปนะครับสำหรับข้อควรระวังสำหรับตัวนี้ในเรื่องของสี พวกโทนสี พวกเมทัลลิกอะไรอย่างนี้นะครับ ควรหลีกเลี่ยงเรื่องแสงกับเรื่องอุณหภูมินะครับ อีกทั้งในเรื่องของตรงส่วนหัวนี้นะครับ ตรงปลายดาบ แล้วก็ตรงส่วนเกราะตรงลูกตาตรงส่วนนี้ เวลาล้มอาจจะทำได้หักได้นะครับ อีกทั้งเวลาเราก้มอย่างนี้ครับ เราจะต้องสังเกตตรงรอยตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันขูดกันจนทำให้สีลอกได้นะครับ ส่วนการขยับตรงแขนขวานะครับ ก็ต้องระวังในเรื่องของหัวจากุดากอนด้วยนะครับ แล้วขาขวาก็เช่นเดียวกัน นั่นก็คือเรื่องของชายกระโปรงตรงส่วนนี้ เวลาเราขยับต้องระวังมากกว่าขาข้างซ้ายนะครับ ส่วนของของที่ให้มานะครับ อันโกคุเคน คุรายามินี้นะครับ รายละเอียดการลงสีต่างๆ ถือว่าทำได้สวยงามเลยนะครับ อีกทั้งมือเปลี่ยนที่ให้มาโอเคเลยให้มาเพิ่มอีกตั้ง 3 คู่ อีกทั้ง part เปลี่ยนตรงข้างเข็มขัดที่ใช้สำหรับเหน็บดาบนะครับ แล้วก็ตัว Wonder Light Book แบบปิดถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ